ไปเอ่อแขวงโอ้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะขี้ง่ายนะพี่น้อง โอ้ไปข้างกลางนี่เนาะ โอ้พี่น้องเนาะ บ่กล้าลงไวนะพี่น้องลงในหนึ่งเนาะ มีแต่ขี้ง่ายนะ มีแต่ขี้ง่ายนะพี่น้อง ถนนบ่ลิดไปนี่ เห็นบ่พี่น้อง เป็นแบบนี้แล้วเนาะ โอ้โอ้โอ้โสตก เออโสตกพี่น้องเอ้ย เออหยานหมดพี่น้องเอ้ย เอากราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี บอลิดหมดทุกท่านนะพี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะบ่ว่าภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอลิดเด็กดอย เนาะท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้บอลิดจะมาอัปเดตอ่าถนนหนทางเนาะพี่น้องแต่หมู่บ้านบอลิดฮอดอ่า อ่าแขวงเนาะแขวงอัตตปือพี่น้องที่บอลิดอยู่เนาะมื้อนี้บอลิดมาแต่บ้านนะพี่น้องเนาะสิลงไปแขวงอัตตปือหรือว่าไปลงเมืองซานไซ ลงตัวเมืองเนาะ บาลิดอยู่เด็กดอยนะพี่น้อง จะลงที่อ่า อ่าแขวงอัตตปือเนาะ ว่าถนนหนทางระหว่างการเดินทางของบาลิดว่ามันจะเป็นแบบใดพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้บาลิดจะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เห็นได้ชมพี่น้อง คือระยะทางของบาลิดนี่พี่น้องเอ้ยไปเอ่อแขวงโอ้ไกลหลาย ร้อยกิโลเมตรพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะคือไปนี่กับรถอีห้างเก่าๆนี่แหละพี่น้องเนาะจักสิไปฮอดไสพี่น้องจังใดก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอเบิ่งรอชมเนาะว่า อ่าบาลิดจะฮอดอ่า ตัวเมืองจากเมืองเอ่อจากโมงพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องและตอนนี้บาลิดจะมาอัปเดตถนนหนทางเนาะโอ้ยถนนหนทางหน้าแล้งแบบนี้บาลิดบอกได้เลยมีแต่ขี้ฝุ่นขี้ง่ายนะพี่น้องโอเคเนาะเราไปติดตามและไปชมไปกับบาลิดเด็กดอยพี่น้องแบบคลิปยาวๆเนาะโอเคพี่น้อง ไปเนาะ โอเคพี่น้องคือตอนนี้บาลิดก็เกี่ยมเลยเนาะติดจากรถพี่น้องโอ้ บาลิดกดดันกับเส้นทางนี่พี่น้อง เพราะว่ามันเปื้อนหลายเนาะเส้นทางนี่ก็ได้ โอเคพี่น้องตั้งกล้องก่อนเนาะ ถนนหนทางนี่แหละพี่น้องบริษกดดันเนาะ มากะ รู้สึกย่านเลยพี่น้องกับถนนหนทางนี่เนาะ ไปพี่น้อง น้ำมันอ่ะจักสิฮอดไซพี่น้อง น้ำมันก็บ่ได้ตื้มเนาะ บริษบ่ได้ตื้มนะพี่น้องน้ำมันรถก็ ไปชมไปเบิ่งเนาะแบบคลิปยาวๆ กับบ่าวลิดเด็กดอยกันเลยพี่น้องเอ้ยไป อ่า อันนี้บอลิดเองกำลัง มาแต่บ้านบอลิดได้ไปยังบ่ทันฮอดไสเนาะพี่น้อง อ่า อันนี้ถนนหนทาง อ่าเป็นเส้นทางแดงพี่น้องเนาะแล้วก็ลงคอย เส้นทางนี้มีแต่ลงคอยขึ้นภูเท่านั้นพี่น้องเนาะเห็นบ่ เส้นทางนี้โหดสุดนะพี่น้อง อยู่บ่อนี่นี่เคยเกิดอุบัติเหตุเนาะรถ อ่ารถยนต์เขาเจ้า รถดามเขาส่งแห่ทรายนะพี่น้อง เคยเบรกแตกเนาะความไปลงลุ่มพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย อ่า บริเองก็รู้สึกกดดันได้พี่น้องขับรถนี่ก็ได้ เส้นทางนี่คือเห็นเนี่ยพี่น้อง มีแต่ขี้ไงนะ มีแต่ขี้ไงนะพี่น้อง เบรกแห้งก็ลากเองเนาะ โอ้ กว่าบริจะฮอดบ้านเอ่อแขวงอยู่แขวงก็ ต้องได้ผ่านหลายหมู่บ้านได้พี่น้องเอ้ย เนาะ มันมี หมู่บ้านแถวชนบทนี่ก็มีหลายได้พี่น้อง พูดนะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะหยุดก่อนบ่นี้นะ สิถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เห็นได้ชมนะพี่น้อง โอ้ พูดเลยพี่น้องบาลิจะไปเนาะอ่า นี่ถนนหนทางนี่มีแต่ภูเขาพี่น้องเนาะ นี่ เห็นว่าพ่อแม่ประชาชนภาคเบื้องนั้นเป็นบ้านดาละเนาะ และนี่ถนนหนทางบาลิที่จะไปพี่น้อง โค้งเลยเนาะ โอเคพี่น้องเตรียมเดินทางเนาะ อ่า ถนนนี้มีแก่ขี้ง่ายได้พี่น้องมีแต่ขี้ง่ายขี้ฝุ่นเนาะ อ่าจังได้ก็ขอให้ตัวเองเดินทางตลอดปลอดภัยแล้วพี่น้องเนาะ จุดประสงค์ที่มามื้อนี้ก็สิไป ไปเบิ่งพินเนาะพี่น้องพิน YouTube อยู่ อ่าสาขาอนุสิทธิ์แขวงอัตตปือ ว่ามันสิออกแล้วบ่เนาะ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งเดือนแล้วพี่น้องเนาะ บาลิตจะไปเบิ่ง ว่าสิได้หรือบ่เนาะ ว่าพินมาฮอดแล้วบ่พี่น้องนี่ อันนี้เส้นทางได้ ก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก้อนหิน ยับเลย โอ้โถพี่น้องเอ้ย จากอ่าพ่อแม่ประชาชนเขาเจ้าไปทางใดดิ เส้นทางบ่นี่นะโหดสุดเลย โค้งอันตรายแล้วก็มันมี แบบอ่า ขี้ฝุ่นนะพี่น้อง เบรกลายก็ลากอีกเนาะ อ่า ใจเย็นๆอ่าพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นไหม ถนนบาลิดไปนี่ เห็นบ่พี่น้อง เป็นแบบนี้แล้วเนาะ โอ้โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่า หน้าแรงนี่ก็เป็นแบบนี้แหละถ้า เป็นอ่าฤดูฝนเนาะพี่น้อง ถนนนี่มันอ่า จะมีแบบอ่า อ่าเส้นทางลื่นเนาะ ขึ้นบ่ได้ลงก็ล่มนะพี่น้อง ช่วงฤดูแล้งนี่แม่นอยู่มันเป็นอ่า มันมีขี้ฝุ่นขี้ไง แต่ว่ายังอ่าหลุดพ้นกว่า หน้าฝนได้พี่น้องไปได้อยู่เนาะ อ่าพี่น้องรอดแล้วเนาะเส้นทางนี้ เห็นบ่พี่น้อง อันตรายสุดๆเลยนะหนทางนี่ อ่า ถนนหนทางอยู่บนดอยเฮาสิเป็นแบบเดียวกันบ่ อ่าอยู่บนดอยฝั่งไทยเฮา จะคือกันอ่า กับบนดอยอยู่ ทางลาวบ่พี่น้องเนาะ คนไทยว่าบนดอยอยู่ไทยบางเขตนะพี่น้อง บ่าวลิดได้เห็นนะเนาะอ่า บนถนนหนทางบนดอยอยู่ประเทศไทยเฮางามได้เนาะบ่เป็นแบบนี้นะพี่น้อง บ่าวลิดได้สังเกตเอาไว้นะพี่น้องเอ้ย ได้ กดไปเบิ่งแบบอ่าคลิป อ่าคนอยู่ดอยเนาะอยู่ทางไทยเฮาพี่น้อง ถนนนี่มีแต่ลงคอยได้พี่น้องลงคอยขึ้นภูเท่านั้นเนาะ ว้าโธ่ อ่า นี่เส้นทางนี่อันตรายสุดได้พี่น้อง ลงเล็กหนึ่งเท่านั้นได้ วลิตเองก็ นานได้พี่น้องเนาะบ่เคยอ่าลงแพงเฮา ลงแพงลงเมืองเนาะ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นจังไดเด้เนาะสิไปทางได้ดี มีแต่ขี้ง่ายนะพี่น้อง โอ้ไปข้างกลางนี่เนาะ โอ้พี่น้องเนาะ บ่กล้าลงไวนะพี่น้องลงในหนึ่งเนาะ เส้นทางนี้โหดหลาย ปาดโธ่ อ่าสิลงทางใดเด้บัดนี้ ลงเลยหนึ่งเท่านั้นเนาะ โอ้โอ้ my god แล้วเฮาลงคอยแล้วเฮา เดี๋ยวเฮาจะขึ้นภูอีกได้พี่น้อง เพราะว่าถนนนี่มีแต่ลงคอยแล้วก็ขึ้นภูเนาะ ลงคอยขึ้นภูเท่านั้นแต่ มื้อนี้ได้ยินอ่ายูทูบเบอร์เพิ่นเนาะว่าสิขึ้น อ่าเมืองได้จึงพี่เนาะทางเมืองได้จึงอาจสิได้เจอเพิ่นบอกยูทูบเบอร์เนาะ ไอไอโก้บาวโก้นะเพิ่นว่าสิขึ้นทางเมืองได้จึงเนาะมื้อนี้นะ อ่าบางทีบ่ริดอาจสิเจอเพิ่นได้ตามถนนหนทางเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปทักทายเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวโก้ชนบทลาว เพิ่นมากับไผเด้มากับบ่าวนายบ่ ช่วงนี้หน้าหนาวพี่น้องฤดูหนาวเนาะ อันนี้หอดห้วยน้ำลำธาร อันนี้เป็น ดินดอนทางอ่าบ้านดะละได้พี่น้องเนาะ มาเฮ็ดอ่าเฮือนเฮ็ดซ่านเฮ็ดนาอยู่นี่นะเห็นบ่ เขาเจ้าเฮ็ดนาอยู่นี่เนาะ อันนี้หอยห้วยน้ำลำธารห้วยน้ำห้วยน้ำจูนอันนี้นะพี่น้อง อ่า ยำขึ้นขึ้นภูอีกแล้วพี่น้อง ถนนหนทางนี่ขึ้นภูอีกแล้วไป มื้อนี้บ่าวลิดบ่ได้มีอุปกรณ์ในการแบบซ่อมรถหรือว่าถ้ารถล่างเพก็บ่มีอุปกรณ์สำหรับพี่น้อง ใส่ ยางรถสกัวก็ไม่มีนะ กระแจก็ไม่มีนะพี่น้อง เดินทางไกลมากเนาะร้อยกิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะไม่มีอะไรสกัวติดตัวเลยได้พี่น้องมีแต่ มาแต่ตัวเนาะแล้วก็รถอีห้างเก่าๆนะพี่น้อง เสี่ยงอันตรายสุดๆเลยเนาะบ่าวลิดเด็กดอยนี่พี่น้อง ไปเบิ่งว่า บ่าวลิดสิไปฮอดใส่เนาะ อันนี้มีแต่ขึ้นค่อยได้พี่น้องขึ้นค่อยเนาะ ขึ้นค่อยไปเรื่อยๆ โอ้ เดี๋ยวถ้าฮอดหมู่บ้านเขาเจ้านี่สิอัปเดตหมู่บ้านเขาเจ้าอยู่พี่น้อง ให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้ชมเนาะ อ่าพี่น้อง ช่วงนี้นี่เส้นทางนี่ยังงามอยู่พี่น้องเพราะว่า รถใหญ่รถขายมัน รถซื้อมันสับพรังเนาะรถสิบสองล้อสิบสี่ล้อยังบ่ทันมาพี่น้อง มันจะงามเนาะ ถ้ารถแบบนั้นมานี่บริษัทบอกได้เลยรถมอเตอร์ไซค์ไปนี่โอ้โคตรยากนะพี่น้อง มีแต่ขี้พุ่นขี้ง่ายเลยเนาะ น้ำมันรถเบาลิตรละจักสิฮอดหรือบ่นะพี่น้อง โอ้ยจังได้ก็ อาศัยให้ฮอดบ้านน้ำงอนก่อนนะ เพราะว่าน้ำมันรถอยู่น้ำงอนเขาเจ้าขายเนาะพี่น้องเนาะ บริษัทอาจสิได้เจอยูทูบเบอร์เพิ่นอยู่บ่เนาะยูทูบเบอร์ชื่อดังน่ะ อ่าบ่าวโก้ชนบทลาวเนาะพี่น้องเพิ่นว่าสิขึ้นทางเมืองดิจึงเนาะบริษัทฮู้ว่ามันขึ้นทางนี้นะพี่น้อง บางทีบริษัทอาจสิเจอเพิ่นระหว่างการเดินทางเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้เส้นทางได้บริษัทขึ้นมีแต่ขึ้นค่อยพี่น้อง อ่า ขึ้นค่อยตลอดบัดนี้ กว่าจะฮอดในเมืองปาดพี่น้อง ร้อยปลายกิโลพุ่นน่ะ รถบริษัทสิทนบ่เนาะรถอีห้างเก่าๆนี่นะ เอารถเป็นหยังวะ บ่มีความมั่นใจเลยว่าในรถตัวเองนี่นะพี่น้อง บาลิตบ่มีความมั่นใจเนาะกับรถเนี่ย ก็ตอกแตกตอกแตกเลยอยู่พี่น้อง ไปไกลนี่โอ้รู้สึกย่านเนาะ นี่ รถรถเพเลยพี่น้อง เป็นจังไดวะรถนี่ โอ้โซ่ตก เออโซ่ตกพี่น้องเอ้ย สิไปฮอดไซแล้วบัดนี้ ป๊าดพี่น้องเอ้ย โอ้ ต้องได้ตีกลับแล้วเนี่ยนี่นะ ไปบ่ทันฮอดไซแล้วพี่น้องรถเพแล้วเนาะ อ้าวจอดก่อน ไปเฮ็ดรถก่อนเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย สิไปฮอดไซเด้บัดนี้ เออหยานหมดพี่น้องเอ้ย โซ่หยานหมด นี่โซ่หยานเลย ไปบ่ได้พี่น้องแบบนี้นี่ระยะทางของบาลิตยังใกล้เนาะบาลิตจำเป็นต้องกลับบ้านพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแปลงรถก่อน กระแจก็ไม่มีนะพี่น้อง จำเป็นต้องได้กลับบ้านแล้วเนี่ยนี่นะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่รถเพ อ่าพี่น้องเอ้ย ไปใส่บ่ฮอดแล้วบาดนี้ มา โสยานหมดเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นี่ มาแปลงรถก่อน เออพี่น้องเอ้ย อ่ะแปลงรถก่อนเนาะรถเปกข้างทางนะ มีรถแล่นทางนี้บ่เนาะ บางทีบริษัทอาจสิ สิกลับบ้านนะพี่น้อง รถนี่ไปบ่ได้ดอกเนาะ โอ้ ป้าดพี่น้องเอ้ย โซ่ตกนะ ไปได้ฮอดใส่ได้รถคันนี้ อืม เบิ่งแก้ไขก่อนมีบ่โอเค โอ้พี่น้องเอ้ย ต้องได้กลับบ้านแล้วในนี้นะ กลับบ้านบ่ฮอดดอกในนี่พี่น้องเอ้ย รถเพกลางทางพี่น้องเอ้ย สุนี่หยาดเนาะ โอ้บกล้าขึ้นแล้วพี่น้องบกล้าขึ้นแขวงแล้วเนาะ บริต้องได้กลับบ้านพี่น้องเอ้ย แปลงก่อนเนาะ นี่พี่น้อง ยังสิได้นี่นะ งานมดโซก็ได้ อ่า กระเจก็ไม่มีนะกระเจตัวแก้ไขจำพวกนี้นะพี่น้องไม่มีเนาะ อ่าสิแก้ไขยังได้แหละบ้านี้พี่น้องบ่แม่นสิติดกลางทางนี่เลยบ่ อันนี้ยังดีได้บริษมายังบ่ทันหอดใส่นะพี่น้อง โอ้โศกนี่นะจังได๋เด้บาดนี้ เอ้ยมีเสียงรถเขาเจ้าว่ะ เออสิขอเขาเจ้านะพี่น้องเนาะมีเสียงรถ ถ้าตามไม่จื้อ ฮะ โซ่ตกเลยเจเย่งเจป่ะ เจนะก็เจสิบเจ็ดทำสิบสาม เออเออเจ อ่าพี่น้องเอ้ยมีคนใจดีมาเนาะนี่ บริษคอก็แจกนะพี่น้องเนาะ โอ้ ตำราตามมาชื่อ
ไอไอเจเลรัส รัสลูเ
ไปเจ๊แปดมาเจ๊อยู่
ไอหมอจริง
อ่าพี่น้องเอ้ยเจอคนใจดีเนาะ ขอกระแจเพิ่นนำมาใส่นะพี่น้องก่อนเนาะ ใส่กระแจเพิ่นก่อน นี่เห็นบ่ รถนี่ไปใส่บ่ได้เนาะขอนำบ่าวเพิ่นก่อน คนทางบ้านละละนะพี่น้องเอ้ย อิมลูบวมเนาะ
โย เจเจดื้อ
เจแปดโกอยู่ เออกับเจแปดทำกับเจสิบสาม กับเจสิบเจ็ดเอาโกนก็สิบสามแปด อืม นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ลงละปั๊มเลย เก็บไข่ได้แล้วบ่พี่น้อง เบิ่งไหม กระเจสิบสี่มาโก้อยู่ เออสิบสี่มาก็ดะดื้อ
ลงความที่ฮะ
โซญานเลย มาโตเลี้ยวเลยโจะเดือจิอันนี้เลิกแพงอะลง ตับไปตามมันจิ
เจ้ากระพง
คงเนาะ
อืม
โอ้เห็นดูขบวง
โอ้
บ้ารถก็ลองตรงรถเลย เป็นนอน
ได้เลย
โอ้เจ็ดสิบมันได้ได้เจ็ดสิบมากู
ที่สิบจัด
ใจใจ อีโมสลังบูดอิน
ตามสมสวนละเฮ้ย
อิมดังทองอิมบ้านเนาะล้างหน้าเอาวักกะไต
เนี่ยดัง
สังล้างหน้าเอาดังทองบูดล้างหน้านะ
ละดังดังไอ้ดัง ร้อน
แม่ซื้อมาอยู่
ลึง
โอ้
ที่เรื่องดำ
อดีกระดำเนี่ยอดีกระลาจื้อบรางไอ้ตั้ง อาโมรถตัวในทนแล้วรถเตี้ยเหตุ โอ้จีลจกละอิจดันให้รถไทยเจียลกูไป
นั่น
มันรถไทยเจียลัก ดะดะมา ไม่บรรลงทำเลยจุละเพลง
ลงให้
เลออำเนี่ยมาบรรลงทำ
ทำ
มาตรวงเหลี่ยมอยู่เลย เอาละดุนแบบบรรลุ เอาดิกลัวแกแก ต้น
เราแต่ค่อยๆชู
อืม น้ำมันในแม่ตื่มตะบูด โอ้ยาน่าสนุกเลย ด่าเริ่มน้ำอ่ะ
ดันเนี่ยนี่
อืมขอบใจอ้ออ่าเจอคนใจดีพี่น้องตอนนี้ก็แปลงรถแล้วแล้วเนาะโซ่ตกเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้เข่งไว้แล้วแล้วเนาะจักสิไปฮอดไซนี่อันนี้ก็พีพังหมดเลยพี่น้องไปเนาะนี่เจอคนใจดีพี่น้องโอเคบาลิจะไปต่อเนาะถ้าไปบ่ฮอดเดียวจะคอยกลับตื่มพี่น้องเอ้ยสิไปฮอดบ้านน้ำงอนก่อนเนาะแล้วคอยเบิ่งสภาพรถตัวเองว่าสิไปฮอดไสพี่น้องเนาะนี่ถนนหนทางระหว่างการเดินทางของบาลิเนาะโอเค